สวัสดีครับ คลิปนี้พามาส่องเหรียญอนามัยพร้าวของหลวงปู่แหวนสุจิณโณวัดดอยแม่ปั๋งนะครับ เหรียญอนามัยถือว่าเป็นเหรียญยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่แหวนเนื่องจากมีพิธีการจัดสร้างที่ชัดเจนนะครับ นอกจากนี้ยังมีรูปลักษณ์เหรียญที่สวยงามนะครับ เหมือนหลวงปู่มากๆ หลวงปู่แหวนได้อธิษฐานจิตให้ในวันที่ 25 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2517 หลวงปู่ได้เมตตาลงอักขระลงบนแผ่นโลหะทองแดงนะครับ เพื่อนำไปหลอมกับโลหะที่นำมาปั๊มเหรียญให้เป็นกรณีพิเศษนะครับ เจตนาการจัดสร้างนี่ก็ถือว่าดีมากนะครับ เนื่องจากว่าในยุคนั้นนะครับเพื่อนๆลองนึกสภาพดู การเข้าหาถึงบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยถือว่าเข้าถึงได้ยากมากนะครับ ในตอนนั้นเนี่ยอนามัยถือว่าเป็นสถานที่ที่ รักษาของชาวบ้านในแถบนั้นนะครับ ก็รวบรวมปัจจัยนะครับที่ได้จากการทำบุญเหรียญมาจัดสร้างอนามัยนะครับ เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ให้กับ ชุมชนนะครับของอำเภอพร้าว เหรียญนี้เป็น เหรียญเนื้อทองแดงนะครับ การจัดสร้าง 75,000 เหรียญถือว่ามีเยอะพอสมควรนะครับ เป็นทองแดงรมดำนะครับ สภาพสวยมากๆนะครับ สภาพนี่ผิวน้ำมันก๊าซเลยนะครับ สวยมากไม่ผ่านการใช้ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นส่องกันเลยนะครับ เพื่อนๆลองดูผิวก่อนเลยนะฮะ เนี่ยผิวน้ำมันก๊าซเดิมๆ ผิวเป็นแบบนี้นะครับ ผิวปีกแมงทับ การแกะบล็อกนี่ถือว่ามีความสวยคมมากๆนะครับ ลองดูที่เม็ดตาของหลวงพ่อนะกลมมากเลยนะครับ การแกะสวยงาม รายละเอียดนะเกศา คมชัด เหรียญนี้นี่ถือว่าสวยเดิมนะครับจมูกโด่งๆนะครับ จมูกกับคางนี่ไม่โดนเลย ตัวอักษรคมชัดเจนนะครับ ดูความคมนะเพื่อนๆเป็นแท่งเลยนะครับ การปั๊มเหรียญนะครับ รุ่นนี้ดูง่ายนะครับบริเวณพื้นเหรียญเนี่ยเพื่อนๆสังเกตว่ามีเส้นเสี้ยนขนแมวนะ ตามพื้นเหรียญเต็มไปหมด อย่างตรงนี้นะครับ ดอยแม่ปังอำเภอพร้าวเนี่ยมีเส้นเสี้ยนเต็มไปหมดเลย รายละเอียดคมชัดทุกอนูนะครับ นี่ดูความลึกนะ ความลึกคมของเปลือกตา นี่นะเพื่อนๆดูนะ การแกะของ บล็อกนี้นะ เปลือกตานี่ ดั้งจมูกนี่ลึกคมมากๆเลยนะครับ ลึกคมมากนะ ถ้ามองใน ดวงตานะ มีเส้นเสี้ยนนะครับ วิ่งผ่านใน พื้นดวงตานะครับ พื้นตาเนี่ย ขนแมวเต็มไปหมดเลยนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ อันนี้เรียกว่าผิวเดิมนะครับ หายากมากเลย รุ่นนี้สร้างเยอะก็จริงนะครับ แต่ว่าจะหา สภาพที่เป็นผิวน้ำมันก๊าซผิวปีกแมงทับนี่ถือว่าหาได้ยากมาก ดูอักขระด้านหลังนะครับ ดูเม็ดบัวนะครับ เม็ดนี่คือต้องแบบ เด้งๆเลยนะครับ ตัวอักษรคมชัด ดูผิว ปีกแมงทับ คมชัดทุกอนูเลยนะครับ บริเวณเม็ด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 อย่างเงี้ยครับ ต้องเป็นเม็ดที่ ชัดเจนนะครับ ไม่ล้มนะ ถ้าดูแบบตื้นๆนะฮะเพื่อนๆต้องวางได้เลยนะครับ วันนี้เรามาส่องความสวยความเดิมของเหรียญกัน ผิวเดิมมากๆนะครับ บริเวณที่ใช้ดูขอบตัดกันนะครับ เพื่อนๆให้ดูบริเวณ คำว่าหลวงพ่อแหวนนะครับ บริเวณตรงนี้นะหอหีบตรงนี้นะ จะมี ขอบตัดที่เป็นเหมือนฟันหนูนะครับ นี่นะครับหอหีบ เห็นไหมครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ จะมี ขอบตัดที่เป็นฟันหนูอยู่ แอบดูยากเหมือนกัน ก็ไม่เป็นไรครับ คลิปนี้ก็พามาส่องเหรียญสภาพสวยๆเดิมๆนะครับ ของหลวงปู่แหวนสุจิณโณวัดดอยแม่ปั๋ง เป็นเหรียญที่หาไม่ยากนะครับ แต่ว่าถ้าจะหาสภาพสวยเดิมแบบนี้ถือว่าหาค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ